ประหลาดบุพเพสันนิวาสที่ประสานความรักพิรม คู่ใครคู่เขา รักยังคอยเฝ้าชม คอยพิรมเรื่อยไป ขอบน้ำขวางหน้าขอบฟ้าขวางกัน บุพเพยังสั่นประสบ ให้ได้พบสมรักกันได้ บุพเพสันนิวาสแน่ใจ รักยังได้ บูชา ความรัก ศักดิ์ศรี รักไม่มีพรมแดน รักไม่มี ศาสนา แม้ ใครบุญญา ได้ครองกันมา พรหมลิขิตพาชื่นใจ รักเหมือนโคทึกที่คืนพิโรธความรักเช่นนั้นให้โทษจะไปโกรธโทษรักไม่ได้ ไม่ใช่ บุพเพสันนิวาสแน่ใจ รักจึงได้ แลมรัก มาขิง
ว่าไงจ้ามังคยอ
มังคยอคนเนี้ยไม่อยากกลับบ้านเลย มะขิงต้องรักษามังคยอคนเนี้ยให้หายเป็นปกติก่อนนะ
ก็ได้จ้ะแต่มังคยอต้องสัญญากับมะขิงคนนี้ ว่าถ้าเราสองคนอยู่กินกันแบบผัวเมีย มังคยอเองจะไม่ทิ้งมะขิงไปไหนจะต้องรักมะขิงเพียงคนเดียวนะ
ว่ามังคยอจะรักมะขิงแค่คนเดียว
สัญญาแล้วนะ
ความรักศักดิ์ศรี รักไม่มีพรมแดนรักไม่มีศาสนา แม้ ใครบุญญา ได้ครองกันมา พรหมลิขิตพา ชื่นใจ รักเหมือนโคถึกที่คือพิโรธความรักเช่นนั้นให้โทษ จะไปโกรธโทษรักไม่ได้ ไม่ใช่ บุพเพสันนิวาสแน่ใจ รักจึงได้ แรมรา
รักย่อมเข้าใจในรัก